สวัสดีครับแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านนะครับ
วลานับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน
กลับมาพบกันอีกกับคนลัคนาเน้นนะครับลัคนานะครับว่าใช้ลัคนาเกิดเท่านั้นนะครับไม่ใช้อาทิตย์เกิดหรือที่เรียกทั่วไปว่าราศีเกิดนะครับซึ่งลัคนาเกิดเนี่ยท่านสามารถหาลัคนาเกิดได้ที่ตามลิงก์ข้างล่างจะมีนะครับผมการสอนหาลัคนาเกิดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับคนลัคนาราศี กันนะครับผมประจำเดือนนะครับผม มิถุนายน 2564 นะครับผม ก็มีเหตุการณ์ทางด้านนะครับโหราศาสตร์หรือว่าดาราศาสตร์เนี่ยที่ เกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีกันเนี่ยครับก็ทุกราศีแหละครับแต่ว่าจะมีเหตุการณ์เนี่ย เชื่อมสัมพันธ์เกี่ยวกับคนลัคนาราศีกันเนี่ยอันใดบ้างนะครับผมนะครับก็ จะมีอยู่นะครับผม ประมาณ 4-5 เหตุการณ์นะครับคือ1นะครับผมนะขอไล่ลำดับก่อนนะครับ1ก็คือนะครับผมดาวศุกร์นะครับ เข้าสู่ราศีนะครับมิถุนนะครับผม2นะครับผมดาวพุธนะครับผม พักองศาที่นะครับผมราศีพฤษภนะครับ3เนี่ยก็จะเป็นดาวอังคารนะครับผม นะครับ เล็งดาวเสาร์ครับ4นะครับผมจะเป็นอังคารนะครับ ไม่เล็งครับฉากครับผม90 องศากับดาวเสาร์นะครับผม นะครับ5เนี่ยจะเป็นดาวพฤหัสพักนะครับผม นะครับผมก็จะเป็น5เหตุการณ์นะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับผมก็ถือว่ามีเหตุการณ์ทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยนะครับผมเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีผลกับดวงชะตาของคนลัคนา ทุกลัคนาเลยนะครับกับคนทั่วโลกด้วยนะครับผมนะแล้วก็ลัคนาราศีกันเนี่ยคนที่เกิดลัคนาราศีกันเนี่ยจะมีผลยังไงนะครับอ่ะมาเริ่มอันแรกเลยนะครับผมนะครับ ดูที่ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์นะครับผม ดาวศุกร์เนี่ยนะครับผมย้ายเข้าสู่ราศีนะครับผมมิถุนเนี่ยจะเป็นวันที่ 29 เดือนพฤษภาคม 2564 นะครับผมนะก็ขีดเดี๋ยวนะครับ จะเป็นราศีนะครับผม ราศีมิถุนนะครับ จะเป็นวันที่ 29 เดือน 5 ปี 64 นะครับผมนะส่งผลยังไงบ้างกับคนที่เกิดนะครับผมลัคนาราศีกันนะครับผมดาวศุกร์ที่ย้ายมาตรงนี้มันจะเป็นภพของกัมมะนะครับก็จะมี1ก็คือส่งผลเรื่องงานนะครับผม ดีหรือไม่ดีครับอาจารย์ครับดีนะครับผมเรื่องการงานเนี่ยจะเริ่มนะครับผมมีอะไรที่มันดีๆเข้ามานะครับประกอบกับมีดาวพฤหัสเนี่ยก็คือให้แสงมาด้วยดังนั้นเนี่ยการงานของคนลัคนาราศีกันต้องบอกว่าการงานจะดีนะครับผมนะครับการงานจะราบรื่นนะครับผมจะมีเงินนะครับผมมีเงินมีทองเข้ามานะครับผมนะแล้วก็การงานเนี่ยจะได้รับนะครับผม การสนับสนุนจากหัวหน้างานนะครับผม2นะครับผมนะครับ ผม เรื่องไหนบ้างนะครับผมดาว ศุกร์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับส่งมุมนะครับเป็นมุม อุ้มชูไปที่ภพมรณะนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับผม สุขภาพจะดีนะครับผมแล้วก็3คือเรื่องการเงินนะครับ จะเริ่มดีขึ้นนะครับในช่วงนี้ นะครับผมนะแค่ช่วงนี้นะครับผมนะครับถึงแม้ว่าดาว เสาร์เนี่ยจะส่ง จตุเกณฑ์มาถึงภพกระดุมพระเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี63แล้วเนี่ยก็อ่วมอรไทยกันมานะครับแต่ว่าในช่วงนี้จะเริ่มแค่ดีขึ้นเองนะครับผมนะครับ ผมนะอ่ะต่อมานะครับผมเหตุการณ์ที่2นะครับผมเหตุการณ์ที่2นะครับผม ดาวพุธนะครับผม นะผมพัก องศานะครับผมที่ราศีพฤษภนะครับ พักองศาที่ราศีพฤษภนะครับผม นะครับประมาณวันที่4วันที่5นะครับผมวันที่5นะครับผม พฤษภนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยพักแล้วเจอบาปเคราะห์ก็คือดาวราหูด้วยนะครับผมนะแต่ว่าก็ยังโชคดีว่ามีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์เนี่ยช่วยไปตรงนี้นะครับผมนะแต่ว่าดาว เสาร์ไอ้ดาวราหูเนี่ยนะครับผมอยู่ใกล้ดาวพุธกว่าจึงให้ ดาว ราหูเนี่ยส่งอิทธิพลมากกว่าดาวพุธนะครับผมดังนั้นเนี่ยนะครับผมเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีการช่วยเหลือหรือสนับสนุนคุณในการเลื่อนตำแหน่งยกย้ายตำแหน่ง ในทางที่ดีนะครับผมแต่นะครับผมนะคือดาวพฤหัสเนี่ยมีคนช่วยนะครับแต่ว่าดาวราหูก็ยังจะมีคนที่คอยขัดขวางคุณอยู่นะครับผมนะถามว่าจะมีโอกาสสำเร็จไหมก็ถ้าดูดวงชะตานี้นะครับผมนะครับก็มีโอกาสสำเร็จอยู่นะครับแต่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันเป็นดาวพุธที่มันพักนะครับผมต้องรอนะครับผม นะครับผมพุธที่มันพักเนี่ยมันจะพักตั้งแต่วันที่5นะครับผม วันที่5เดือน6นะครับถึงวันที่23เดือน6ปี64นะครับผมดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นก็คือเป็นหลังวันที่23เดือนมิถุนายนนะครับเรื่องของการงานหรือว่าการเลื่อนของตำแหน่งหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือเนี่ยจะเริ่มนะครับผมมีเขาลางออกมาเนี่ยก็คือในฟังข่าวดีนะครับผมก็จะเป็นหลังวันที่23เดือนมิถุนายนนะครับผมนะครับส่งผลตัวอื่นไหมครับผมส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายนะครับช่วงนี้จะมีการชะลอตัวนะครับผมอาจจะมีออเดอร์เข้ามาเนี่ยมันอาจจะช้าลงนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาไหมคือนะครับผมนะจะเป็นเรื่องของนะครับผม การชะลอในเรื่องของการค้าการขายอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็เอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยให้ระวังนะครับผมแล้วก็ประกอบกับหลังวันที่นะครับผมนะครับอันนี้ขอข้ามไปเลยนะครับผมวันที่นะครับผมนะครับพฤหัสพักนะครับผม พักนะครับจะเป็นพักในราศีกุมเนี่ยก็จะเป็น วันที่ 20 เดือนมิถุนายน 2564 นะครับผมซึ่งพฤหัสที่พักเนี่ยจะส่งผลยังไงนะครับผมก็คือส่งผลก็คือพักในภพอรินะครับผมอริของดวงคนลัคนาราศีกันนะครับผมก็จะส่งผลให้นะครับผม นะครับผม คือ1นะครับผม ส่งผลเสียเลยคือผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเนี่ยเขาจะมีการชะลอนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยถ้าจะขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยให้ทำก่อนหลังวันที่ก่อนนะครับตัวที่ก่อนวันที่ 20 เดือนมิถุนายนนะครับผมถึงจะประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับผมนะครับผมนะแล้วก็นะครับผมนะครับเรื่องของ คดีความนะครับผมเพราะมันส่งมาที่ราศีสิงห์เรื่องของคดีความเรื่องของการต่างประเทศนะครับผมอาจจะมีคนให้ร้ายใส่ร้ายคุณระวังด้วยนะครับผม ถูกคนใส่ร้ายป้ายสีนะครับผมคุณนินทาว่าลับหลังนะครับแล้วแต่ดวงชะตาของใครนะครับความอ่อนแข็งของดวงชะตาของแต่ละคนนะครับให้ระวังจุดนี้ด้วยนะครับผมนะครับเรื่องต่อมานะครับผมนะเรื่องต่อมาก็คือนะครับ ดาวพุธไปแล้วอ่ะที่สำคัญเลยนะครับผม จะเป็นดาวอังคารนะครับผมดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนะครับผมนะดาวอังคารตรงนี้เนี่ยครับผม จะเล็งนะครับผมทำมุมเล็งนะครับผมทำมุม เล็งนะครับผมเล็งดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นนะครับผม เดือนกรกฎาคมครับแต่ผมเขียนเตือนไว้ก่อนนะครับผมอังคารนะครับผม เล็งนะครับผม เล็งดาวเสาร์นะครับ ก็จะส่งผลหนึ่งเลยนะครับผมนะครับการลงทุนนะครับมีส่งผลแน่นอนนะครับผมนะครับ2บุตรบริวารนะครับผม3นะครับส่งผลมาถึงเรื่องของการเงินแน่นอนนะครับผมรายได้นะครับผมนะครับ4นะครับผมนะครับส่งผลมาถึงนะครับผมสุขภาพครับ4อย่างนี้คนลัคนาราศีกันเนี่ยก็ควรจะระวังจุดนี้ด้วยครับผมว่า เพราะ4อย่างนี้จะส่งผลกับคนลัคนาราศีกันนะครับมากน้อยอยู่ที่นะครับผลพวงของนะครับผมผลพวงของดวงกำเนิดนะครับผมนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีกันเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับผมนะครับ เรื่องต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของดาวอังคารนะครับ ฉาก90องศากับดาวเสาร์นะครับไอ้โทษทีครับดาวมฤตยู ซึ่งก็จะส่งผลหลักๆเลย1คือนะครับผมแน่นอนเลยครับสุขภาพนะครับ2นะครับผมเรื่องนะครับผม รายได้พิเศษครับ นะครับผมแล้วก็ตามลงมาเลยครับผมนะครับบริวารนะครับผมลูกน้องนะครับผม แล้วที่สำคัญก็คือเหมือนกันครับเรื่องเงินนะครับ2เรื่องนี้ก็คือดาวอังคารนะครับผมฉากกับมฤตยูเนี่ยในวันที่นะครับวันที่4นะครับผม เดือน7ปี64นะครับเวลาเนี่ย 8.39 น.นะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยที่ส่งผลเลยเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของ3เรื่อง4เรื่องนี้แหละครับผมดังนั้นเนี่ยคนลัคนาราศี กันเนี่ยก็ควรจะระวัง3เรื่อง4เรื่องเนี่ย4เรื่องนี้ด้วยนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของรายได้นะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพสำหรับอังคารฉากมฤตยูแล้วก็ เสาร์เล็งอังคารเนี่ยจะเป็นเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องการลงทุนนะครับผมเรื่องรายได้พิเศษนะครับสิ่งที่มีผลแน่นอนก็คือเรื่องรายได้แล้วก็ลาภผลสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับแล้วก็ถามว่าเป็นทุกคนไหมคือนะครับผมมันเป็นทั่วกันทั่วโลกครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าอังคารนะครับผมฉากมฤตยูอังคารเล็งเสาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาใครเนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าดวงอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยไปทำมุมถึงดวงชะตา กำเนิดใครบ้างนะครับผมนะครับก็จะรับผลที่ไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับผมก็ให้ระวังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับผมนะครับ เรื่องของนะครับผมความรักเนี่ยก็น่าจะมีเข้ามาสักประมาณสักสงกรานต์ปี65นะครับอาจจะมีคนที่คิดอยู่ในใจนะครับเรื่องของความรักนะครับเพราะว่าได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับ สำหรับคนลัคนาราศีกันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับยังไงก็เหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปโหราศาสตร์นะครับตอนนี้ก็ถึงเดือนมิถุนายนแล้วก็ผมจะ พยายามทำให้ถึงเดือนธันวาคมในเร็วๆนี้ครับนะมีเวลาว่างเราก็ทำกันไปเรื่อยๆนะครับวันละคลิป2คลิปนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม กด Subscribe และ กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนคลิปดีๆด้วยนะครับ